สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องป้าแตนชาแนลแล้วก็โมโนมชาแนลค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็มา เตรียมพื้นที่รอดาวเรืองที่ลุงกับลุงพันธุ์จะเอามานะคะ เอามาประดับตรงลานข้างหน้าองค์ปู่นะ ตรงนี้จะเป็นดาวเรืองนะคะ ทุกคนจะทำเป็นแถว แล้ววางเป็นคู่วางเป็นคู่นะคะ ก็ นี่ทีมแม่ๆก็นี่ให้แม่ๆเสียหน้านาอา เดี๋ยวแม่ไม่ได้ เดี๋ยวเขายกเลิกการทำงาน <laughs> ต้อง พี่ป้านาอานะคะทุกคนพี่ป้านาอานะคะ นี่ ตรงลานนะคะ ก็ป้าก็ วัดนะระยะห่าง ต้นละ50 50 50เซนใช่ไหมเสือ50เซนนะคะ แล้วก็ระหว่างแถวก็กะเอา แต่ว่ามันจะมีเท่าๆกับแถวแรกแหละนะที่เหลือก็คือเอาไม้ วัดไม้วัดไป นี่ค่ะทุกคน โอ้โห พนักงานของเราดูที่เนี่ยตามให้ย่าชี้กวาดเนี่ย ฮะ อาจารย์เสือ เจ้ายังเจ้าเรียกอาจารย์อยู่ใช่ไหม อ๋อเพราะว่าต้องพึ่งเขาตั้งหัวข้อคลิป อ๋อ นี่ยางมานำยางน้ำมาหาอีก
เจ้าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแน่
ว้า ยางน้ำมาหาอีกสิมาดูคนเราสิ เมื่อกี้บอกว่ายังไง
เมื่อกี้ป้าบอกว่าเอาฟางมา
เอาฟางมา
แล้วมันก็คือฟาง
อันนี้คือเขาเรียกว่าบ้าหอบฟางอะไรเนี่ยอันนี้บ้าหอบฟาง นี่ให้เอาฟาง
มาเยอะด้วยนะ
ให้เอาฟางแบบนี้
เชือกฟาง
แล้วเอามาหอบเดียวใหญ่มาก เออ โอ้ยจะได้หอบกลับงานนี่แหละปวดโพ่แล้ว
มีน้อย มาหอบกลับแล้ว
ไปนอน ไปหอบ
ไปช่วยเอาฟางกลับแล้ว
มาหอบช่วยลุงเสือเธอเลย ไปนอนไปนอนไป ทุกคนตรงนี้เราจะปลูกเราจะวางดาวเรืองให้แบบนี้นะคะ ก็คือระยะประมาณ นี่วัดอย่างดีเลยนะนี่วัดอย่างดีเลย50โอเคไหมเสือ
อันนี้เท่าไหร่50
50ก็คือเราวัด50แล้วเราก็เสียบอะไรแล้วก็ได้เป็นเนี่ย หาอะไรมาเสียบไว้
อ๋อ50 50
50ก็วัดจากนี่50เนี่ยเห็นไหม อันนี้50ไปวัดช่วยกันเลยคราวนี้ปุ๊มาเสือวัดปุ๊เสียบเนี่ยไม้หญ้าขัดมอนมันหักๆอยู่เนี่ยก็เอาไว้
ใช้ได้เลย
ใช้ได้เลย ใช้ให้มันคุ้มค่า
เอาอันนั้นเท่าก็ได้
ฮะ
ยังก็
อ๋อซีเมจิกว่ามาทั้งนั้นน่ะ ว่าหาได้ชั่วคราวก่อน วัดตะวัดไป50เซน50เซนไป ก็คือระยะห่างประมาณนี้นะทุกคนจะไม่หรือว่า40
อันนี้เราอยู่ คุณน้อง
กำลังเราอยู่ค่ะนี่อยู่นี่อยู่นี่วัดจากนี้ขึ้นไปอันนี้วัดจากนี้ไปเนี่ยใส่ไว้แล้วเนี่ยเห็นไหม50เสียบไม้ไว้ นี่นะคน ยังไงเหมือนเราจะวิ่งเหมือนเราจะเล่นวิ่งแข่งกันเลยนะคะว่าเหมือนลู่วิ่ง นี่จะเป็นดาวเรืองนะคะ นี่คนเก็บเสือ เป็นไงล่ะ เก็บโอ้ยหอบไปเกินกำลังไปไงย้ายบ้านี่ย้ายบ้านี่ ย้ายบ้านี่ก็กลัวแล้วบ้านี่ <laughs> เออฟางมาสั่นว่า
ป้าบอกเอาฟางแล้วมา
อันนี้ก็ขีดตรงนี้เนี่ย
คิดว่า50โอเคเนาะพอดีสวยเป็นช่องว่างมันด้วยเนาะ
พอดีได้คลิปพอดี
ขีดไว้ตอกไม้เนี่ยตอกไม้ค้ำนะ เราจะตอกไม้ค้ำ
เล่นต่อไป นี่ล่ะ
วัดเหมือนกันเหมือนกันรับ
เรือไปวัด
วัดจากบนขึ้นล่าง เอาจากบนขึ้นล่างมาสั่นวะ
มันจากล่างขึ้นบน
จากล่างขึ้นบนโอ้กันกระไดเนาะ
ตรงนี้เนี่ยตรงนี้
โอเค
สุดพอดี
ไปเลย มุมเฉียงนี้ก็ได้นะคะว่ามุมเฉียงต้องวัดด้วยเป็นการหักมุม
ยังแหววอยู่ แหววจะบอก
เราก็จะรู้ว่าต้องใช้ดาวเรืองกี่ต้น กี่คู่ว่างั้นเถอะนับเป็นคู่ไป
คู่ง่ายกว่า
นับด้วยนะ เอากระดาษไหมไอ้นับ เอากระดาษนับไหม
นี่เราก็นับ1
เผื่อจะ
2 3 4 5น่าจะ6 7เนี่ย ล็อกละ7หรือเปล่า
แล้วก็ไปท้ายที่หัวอัตโนมัติไปเลย
ใช่ใช่แล้วก็เส้นนี้ด้วยนะเส้นนี้ด้วย
ไม่ต้องขีดแล้ว
เส้นนี้ด้วย
สายมาก
เราต้องมีมุมเฉียงเพราะว่าด้านหน้าของปู่มันเป็นมุมเฉียง
ใช่
นี่ว่าจะประมาณนี้นะคะนี่คือคู่ทดลองนะคะนี่คู่ทดลอง สองไม่ถี่ไม่ห่าง สวย แต่ถ้ามันคือมันใส่สองต้นมันก็เหมือนโดดเดี่ยวนะเพราะว่ามันมีแค่นี้แต่ถ้ามันใส่เยอะๆเนี่ยมันก็จะดูเป็นความสวยงามไป ด้านข้างก็จะเป็นหญ้าขัดมอนนะคะทุกคน อันนั้นไม่ต้องโอเคหักมุมแล้วไปเส้นต่อไปเลย อันนี้คือเราเตรียมการรอนะคะทุกคน ถ้ามาก็คือสามารถ
รอสอง
ตั้งได้เลย
ลุงเหรอ
สองหนุ่ม
รอสองหนุ่ม
ขนดาวเรือง เราก็จะรู้ว่ากะประมาณว่าต้องใช้กี่ต้นนะ
สลิปกำลังคุยโทรศัพท์อยู่
มันเป็นทางโค้งมันก็ไม่ได้ตรงกันเนี่ย
มันไม่ตรงเอาแค่ระยะห่างระหว่างต้น กับระหว่างแถว
ถ้าเอามาตั้งนั่นถือตลับเมตรพร้อมเด้อยังบ่ตรง
เพิ่นก็กาวเลยเดี๋ยวมันสิบ่ซ้ำกัน
ว่าคำนิกไว้แล้วเนาะจะสู้
ก็ต้องระยะห่างพร้อมดอก
ที่ไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานมืด
มาดามบอกภาษาอังกฤษ
ฮะ
มาดามพูดอังกฤษ
มาดามเริ่มพูดอังกฤษได้แล้ว มาดามเริ่มพูดอังกฤษได้ เขาเตรียมพร้อมแล้วเตรียมจะบินแล้ว
เนี่ยได้บินได้เขมร
ไม่จะสร้างว่า
ไปเลย
เรียบร้อยนะ
แล้วเม็ดนะมา
ทุกอย่างคือเตรียมพร้อมคือถ้ามาก็คือวางได้เลยทุกคนก็คือจะเสร็จเลยนะ วางเป็นคู่เป็นคู่ไป
ไปตามให้คนไปเฮ็ดว้า
เราจะมีแผนกผ่าไม้แบบนี้นะคะทุกคนมีแผนกเหลาไม้ มีเหลาไม้ เพราะไอชิปตัดเป็นท่อนสั้นๆให้แล้ว
ซื่อบอกคะแนน นี่ ซื่อได้ใจซื่อ แม่น ว่าเนี่ยซื่อเอาซื่อ เซิง บัดเธอต้อง เอาส้นใส่ส้นไหม เดี๋ยวขยับกล้องไอ้เสือตามไม้นะ
โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้ก็ ตอกไม้เรียบร้อยนะคะนี่คือไม้ เอาไว้ค้ำนะคะนี่เรียงแถวเลย เรียงแถวตามที่เราวางแผนเอาไว้ เราวางแผนเอาไว้ให้คน ให้ไม่ใช่คนไม่ใช่สวใกล้จะเป็นสวเพราะถ้าเรียกสวเดี๋ยวจะเลิกทำงาน <laughs> ใกล้นะทุกคนเดี๋ยวออกกำลังกายกันออกกำลังกายแขนนะ นี่ เป็นแถวเป็นแถวไปเพื่อจะวาง ดาวเรืองไว้แบบนี้นะคะทุกคน นี่ มันก็จะค้ำไม่ให้มันล้มนะสองต้นแบบนี้ นี่นะคะ แบบนี้ เพื่อไม่ให้ดาวเรืองล้ม นิดหน่อย เอียงให้มันเข้า
รักมันไกลกันพุ่นบ่
ไล่ไกลกันเพิ่มค่ะห่างนิดหน่อยก็ได้ โอเค ห่างนิดนึงก็ได้ค่ะ เราทดลองดูแล้วโอเคแต่มันก็อยู่ได้อยู่ดีกว่าไม่มีอะไร ได้อยู่ ห่างกันหน่อย เรียบร้อยค้ำแบบนี้นะคะ ค้ำให้สุดโอ้ดาวเรืองก็สวยมากเลยเนี่ย ถ้ามันเป็นแถวเป็นแถวเนี่ยนะคะทุกคนเพราะว่าถ้าเราแบบบินโดรนก็จะสวยนะแล้วก็ เรานั่งถ่ายรูปนะนั่งถ่ายรูป ก็สวยเหมือนกันทุกคน ดอกเยอะด้วยนะดอกเยอะด้วยนะคะทุกคน นี่ แม่ๆก็ร่วมแรงร่วมใจกัน ตอกเป็นตอกตอกเป็นตอกนะคะ
พนักงานไปเอาไม้ไหม
พนักงานไปเอาไม้ประสันว่า
รักเบิด
ลักเบิดดาวเรื่องมากนี่พร้อมยกตั้งยกตั้งเลยเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลย
เอาทั้งไตเขาคือบริเตา
ทั้งแต่เดี๋ยวเขาค่อย
ถอนออกก่อนเนาะ
ทั้งแต่บนหนาสีลมนะมันตั้งเรียงไหนอยู่มั้งค่ะเลือดตอกว่ะ